สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ดูดิวลอนไต่ขึ้นสูงหน่อย 3 ตันครับนะ ลงมาทำทาง จัดไปครับ นี่มีหลายคัน โอ้ น้ำออกแล้ว น้ำใสมากครับนี่ โอ้ น้ำใสเลยนี่ โอ้ ไม่กล้าทางโน้นครับ จัดไป ขุดลอกอ่างเก็บน้ำครับ เพื่อแก้มลิง เพื่อเก็บน้ำ พัฒนาบ้านเมืองนะครับ ให้มีน้ำกินน้ำใช้ หน้าแล้งพี่น้องจะไม่ต้องย้ายถิ่นฐานนะครับ ทำมาหากิน ก็ถือว่าดีมากพี่น้อง มีน้ำในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าว ดูอีกมุมหนึ่ง นี่ ตรงนี้เห็น ครับ อ่ะ เดี๋ยวส่งให้เห็นห้าคันครับนะ เห็นไหม อ๋อ ถือว่ามุมสวยเหมือนกันครับ แล้วก็ทางนู้นเนี่ยยั้วเยี้ยไปหมด อาจจะส่องไกลพี่น้อง โอ้ หน้าดินสวย นี่ก็ดิวลอนบายดูซานนะครับ ดิวลอนก็ดีเวล็อปนะ ย่อมาจาก Develop Onward นะครับ พัฒนาไม่หยุดยั้ง โอ้ ลงตีแพ็คคู่ครับ เอ้า เอ้ย พี่ร็อกนี่พี่ร็อก <laughs> อ๋อ ไหวครับ ไหว เดี๋ยวดินออกจากกระบะหน่อย ดินติดกระบะนะ ท่านใดมีผ้าใบครับนะ ผ้าใบมาจำหน่ายถูกๆก็มาได้นะ บอกได้ครับ อ๋อ เอาออกหน่อย ฝนจะมาไหมน้อง ดูเมฆก่อนนะครับ มืดตึ๊บเลย อ๋อ เซะก่อน นี่ครับ มุมนี้ โอ้ เดี๋ยวดูอีกมุมครับ จับตาดูพี่หลงไปนะ ราชาบ่อดิน ดำยุค 90 ที่มีความแข็งแกร่งสูงนะครับ เจ้าแต่ตัวหัวใจยังใหญ่ครับ แม่ โอ้ ไหวไหม แม่ไม่ได้ยินอีกหลับหรือเปล่า เออ ไป <laughs> เอา เออ แกไปช้าๆนะครับ โอ้แกดื่มน้ำอยู่ โอ้ยใจสิขาดเด้อ หัวปลาดุกไม่มีปัญหาครับ โอ้ จัดจานในย่านนี้เลย เอา เดี๋ยวดูก็ใส่ก่อนนะ ใส่เสร็จก็จะ ออกตัวได้ไหม ช่วงนี้พายุเข้าก็แต่ว่ายังทำงานได้ครับ ยอมเลย สุดยอดครับ เมื่อวานหยุดแค่วันเดียวเพราะว่าฝนตก ฝนรินทั้งวันครับอ๋อดูอีกมุมหนึ่ง พาดูกันเรื่อยๆครับ175พลังม้ากับดิวลอนบายดูซาน ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับหรือว่า Made in China ครับรุ่นนี้ไม่ใช่จากแดนเมืองโสมนะพี่น้อง ถ้าเขียนคำว่าดูซานนั่นคือ จากแดนเมืองโสมนะครับแต่ถ้าดิวลอนนี่จาก Made in China นะจำกันง่ายๆไม่ต้องสับสนไหมน้องค่าตัวก็ น่าจะ3 ล้านกลางๆนะครับ อ๋อ ให้ดูเหมือนกัน นี่ครับ เปิดบ่อเนี่ยยังไม่เสร็จนะ หน้าดินสวยครับ เดี๋ยว จับตาดูร็อกนี่หน่อย จับตาดูร็อกนะพี่น้อง24คันนี้น่าจะมีหนืดครับ รถบดก็บดไปรถปาดก็ปาดไป โอ้ใส่หลายแท้เอา โอ้ ล็อก24พี่น้อง โอ้ยล่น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  ดินเฮียดินเฮีย ตรงนี้ครับมียุบเนี่ย ถ้าผ่านตรงนี้ผ่านได้ครับถ้าผ่านตรงนี้ได้ผ่านได้ โอ้ คันนี้นี่เปรี้ยครับแรงดี ดูพี่หลงบ้างครับ พี่หลง พี่หลงจะไหวไหม โอ้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องไปช่วยแล้ว ต้องไปช่วยแล้ว วุ่นวายสุดๆ ครับงานนี้ 3M น้อง 3M อ๋อ ไม่ยอมครับ 3M ไม่ยอมครับ โอ้ย เจอของหนืดครับ โอ้ ไปบ่เอา ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ